คือมันมีข้อมูลมาประมาณนั้นนะครับ แล้วเราก็จากการสืบสวนเนี่ยก็ได้ข้อมูลมาประมาณนั้นนะครับ ทางเราเป็นเจ้าหน้าที่เนี่ย เมื่อเราไปเจอต้องบอกว่าเราก็ต้องไปแก้ไขนะครับ เราต้องไปแก้ไข ในเมื่อมันมีการ จับกุมกันขึ้นมาแล้วเนี่ยก็ต้องแก้ไขนะครับ แก้ไขต้องบังคับใช้กฎหมายเพื่อที่จะให้ เป็นพื้นที่เปิดให้ได้นะครับ ผมว่ามันเป็นพื้นที่ปิด นะ เมื่อคืนนี้นะครับได้พูดคุยเรื่องนี้กับ ท่านชาดา ได้กลางคืนได้คุยอีกรอบ
ค่ะ
ท่านชาดาก็บอกว่า เดี๋ยวทุกอย่างเนี่ยพี่ขอให้เป็นไปตามกฎหมาย
ค่ะ
แล้วก็มันมีโมเดลเรื่องของการดำเนินการ ที่ สมุทรปราการเมื่อเร็วๆนี้ที่จับนายกเทศมนตรีนะ
ค่ะ
เดี๋ยวก็คงจะต้องดำเนินการไปตามโมเดลตรงนั้น
อืม
ซึ่งทางมหาดไทยก็คงจะต้องสั่งดำเนินการ ไปในรูปแบบนั้นเพราะว่ามีฎีกามาแล้วว่าเขาก็ให้ออกหรือให้พักไว้ก่อนนะครับ เพื่อที่จะ ดำเนินการในเรื่องคดีต่อไปนะครับ ส่วนท่านชาดาจะไปจัดการบริหารยังไงยังไงนะเดี๋ยวท่านก็บอกว่า ท่านคงไม่ปล่อยตรงนี้ให้มันเป็นปัญหาก็จะจัดการให้เรียบร้อยนะครับ
อืม
คือท่านเราคุยกันแบบลูกผู้ชายนะว่า เราเป็นห่วงเรื่องพยานต่างๆ แล้วเราเป็นห่วงเรื่องการมายุ่งเหยิงพยานหลักฐาน ท่านรับปากว่าถ้าใครไปขวางเดี๋ยวท่านจะดำเนินการจัดการให้หมดนะครับ ว่าไปตามกฎหมายเลยนะครับ
อืม
เราพยายาม บอกต่อไปยังหน่วยงานที่เกี่ยวข้องขอให้รับ ลูกต่อจากเรา เพราะว่า เมื่อเราจับกุมแล้วเนี่ย ควรที่จะมีการปฏิบัติการกับกลุ่มผู้กระทำความผิดนี้อย่าง ต่อเนื่องนะครับ ถ้ายังปล่อยให้มัน เป็นมะเร็งร้ายอยู่ตรงนี้มันก็แก้ไขปัญหายาก นะครับ อย่างเช่น ที่สมุทรปราการที่จับนายกเนี่ย ก็มีข่าวว่าจะให้กลับมา รับ
ราชการ
ราชการตรงตำแหน่งเดิม ผมก็เลยให้ตำรวจเนี่ยไปประสานงานกับท่านผู้ว่านะครับ แล้วก็ เอาคลิปเด็ดไปให้ดูอีกนะครับ
ค่ะ
ถ้ายังมาอย่างเงี้ยมันจะอยู่กันได้ไหม การกระทำความผิดมันชัดแจ้งขนาดนี้นะครับ ถ้าท่านยังคิดว่า จะเอา คนกลับมาหรือมันเริ่มมีการทำหนังสือเหมือนจะให้กลับอย่างเงี้ย ผมว่าต้องฝากที่กระทรวงมหาดไทยหน่อย
อืม
นะครับ เมื่อมีการดำเนินการ จับกุมดำเนินการทางกฎหมายแล้วเนี่ยก็ช่วยดำเนินการกับกลุ่ม กลุ่มพวกนี้ด้วยกลุ่มผู้มีอิทธิพลนี้ด้วยนะครับ ไม่ควรให้กลับมารับหน้าที่นะครับจะ แต่งตั้งใครเป็นรักษาการหรือจะเลือกตั้งใหม่ก็ขอให้เป็นอีกเรื่องหนึ่งนะครับ
อืม
อยากฝากเตือนข้าราชการทุกภาคส่วนนะครับไม่ว่าจะเป็นองค์กรบริหารส่วนท้องถิ่นหรือข้าราชการทั่วไปที่มีอำนาจในการ เขาให้ดีให้ร้ายกับประชาชนทั่วไปเนี่ย เมื่อมีอำนาจตรงนี้มันก็เหมือนให้ผลประโยชน์ได้ไม่ให้ได้ นะครับก็อยากฝากเตือนว่า ตอนนี้ นะครับรัฐบาล นะครับกำลังมีนโยบายในการปราบปรามการทุจริต ของข้าราชการนะครับ รวมทั้งผู้มีอิทธิพล ผมนำเรียนเลยผมเป็นข้าราชการผมเนี่ยไม่อยากที่จะมาจับข้าราชการไปดำเนินคดีต้องติดคุกนะครับ ผมอยากจะให้ทุกคนเนี่ยร่วมมือร่วมใจในการที่จะ ไม่เอารัดเอาเปรียบพี่น้องประชาชนผู้ประกอบการนะครับทุจริตคอร์รัปชัน หน่วยงานของผมเนี่ยที่บูรณาการร่วมกันเนี่ย ทั้ง 3-4 หน่วยงานเนี่ยนะครับ เมื่อ ได้รับเรื่อง ในการร้องเรียนหรือตรวจสอบมาเนี่ย ทุกเคสทุกคดีผมบอกกันนะทุกเคสทุกคดี เดินหน้าตลอดนะครับเพราะว่าเราทำร่วมกัน จะไม่ปล่อยผ่านเรื่องไหน เพราะว่าถ้าปล่อยผ่าน เราก็คงจะไม่ได้รับร่วมมือจากพี่น้องประชาชนเพราะฉะนั้นถ้าท่าน ยังมีพฤติกรรมที่ส่อไปในทางที่ทุจริตเนี่ย ผมว่า อีกหน่อยอ่ะ พวกผมก็ต้องไปหาท่านอยู่ดีนะ
อืม
แล้วก็เชื่อว่า รอดที่จะไม่ถูกดำเนินคดี นะครับผมว่า ถ้าไปหาเมื่อไหร่เนี่ยพยานหลักฐานชัดเจน
ค่ะ
ถ้าไม่ชัดเจนไม่ไป
อืม
นะครับตอนนี้ช่วง2 ปีกว่าที่ดำเนินคดีมาอย่างเช่น หัวหน้าทรัพยากร ธรรมชาติ ของ มุกดาหารที่จับเงินคลังเงิน2 ล้าน
ค่ะ
นะครับพร้อมภรรยาพร้อมคนรับเงินเนี่ยรู้สึกว่าถูกดำเนินคดีจำคุกไปแล้วนะคนละ 6-7 ปี
อืม ค่ะ
นะครับ เราไม่อยากให้เกิดภาพอย่างนั้นมันเป็นภาพใหญ่ของประเทศอ่ะเรามองว่า ถ้าเราเข้มเรื่องนี้เรื่อยๆเนี่ยกระแส สังคมแล้วก็รัฐบาลเนี่ย จะลงมาดูแล้วก็ตอบรับเรื่อยๆแล้วก็จะเกิดความเกรงกลัวเพราะว่า
ค่ะ
เป็นการดำเนินคดีที่ ข้าราชการเนี่ยมีโอกาส ต้องถูกดำเนินคดี ไปอยู่ในคุกในเรือนจำเนี่ย
อืม
ค่อนข้าง 100% นะที่จับกันเนี่ยผมเชื่อว่าคดีไหนเนี่ยหลุดก็คงยากเพราะว่าพยานหลักฐานมันชัดเจน
อืม
แล้วผม ไม่อยากจะให้เกิดตรงนั้น
ค่ะ
ครับ แต่พอเราทำไปเรื่อยเนี่ยมันก็ถือว่าเป็นโอกาสดีในการที่เราจะปราบปราม ผู้มีอิทธิพลไปได้ด้วยเพราะว่า ตัวสำคัญที่เราไปจับเนี่ยเป็นหัวหน้าหน่วยงานแล้ว ก็มีอำนาจมีบารมีในท้องที่ อย่างเช่นที่สมุทรปราการก็สามารถที่จะลดดินต้องไม่เอาที่นั่น อุปกรณ์ต้องไม่เอาที่นั่นอะไรที่นั่นอะไรพวกเนี้ย
อืม ค่ะ
มันจะออกโมเดลมาคล้ายๆกัน เนี่ยไปจับที่นี่ก็คล้ายๆกัน
อืม
เพราะฉะนั้นมันยังเป็นประมาณนี้อยู่หลายพื้นที่ เพราะฉะนั้น ก็ดีนะครับเราจะได้ ดำเนินการให้เป็นตัวอย่างวันหลัง ภายหน้ามันจะได้ไม่ดำเนินการ เข้าข่ายผู้มีอิทธิพล
ค่ะ
นะครับมันมีข้อมูลที่ผมพูดเนี่ยมันมีข้อมูลในการที่ไปโทรไป ไม่ให้ทำงาน มันมีซึ่งข้อมูลในการที่จะไปซื้อของซื้อวัสดุอะไร จากผู้เสียหายที่ให้เรามาตรงนั้นเราต้องไปทำการบ้านต่อ นะครับถ้าเข้าข่ายว่า คุณมีพฤติกรรมตรงนี้แล้วเราไปได้ข้อมูลมาเจ้าอื่นก็เป็นเหมือนกันว่าคุณจะต้องไปซื้อตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้
ค่ะ
เดี๋ยวเราคงจะตามไปตรงนั้นต่อนะครับอย่าเพิ่งไปสรุปว่ามันจะไปทางไหนแต่เอาเป็นว่า
อืม
เดี๋ยวเจ้าหน้าที่เขาจะตรวจสอบ
อืม
ทั้งเส้นทางการเงิน ทั้ง ความเกี่ยวข้องเชื่อมโยงกันนะครับเดี๋ยวเราทำไว้เยอะเหมือนกันก่อนที่จะมีการจับเคสเนี้ย
ค่ะ
มันเป็นเรื่องของพนักงานสอบสวน ก็มองว่า หลังการถูกจับเนี่ยทุกคนก็ยังเป็นคนบริสุทธิ์อยู่
ค่ะ
นะครับจนฝ่าศาลจะ พิจารณานะครับแล้วก็เราพูดคุยแล้ว ก็มีการยืนยันว่าไม่น่าจะไปยุ่งเกี่ยวพยานหลักฐาน
ค่ะ
นะครับเราก็พยายามคุยกับผู้เสียหายด้วยนะครับ
อืม
ตรงเนี้ยเราก็ ให้ประกันตัวไปที่พนักงานสอบสวนแจ้งมานะครับเราก็ให้เกียรติเราไม่เข้าไปยุ่งเพราะฉะนั้นให้พนักงานสอบสวนว่าไป
อืม
นะครับ ถ้า มายุ่งเกี่ยวพยานเดี๋ยวเราก็ต้องไปสอบแล้วก็ขอคัดค้านการประกันตัว
การที่เป็นลูกเขยของท่านชาดาไม่ได้เป็นหนึ่งในปัจจัยหรือว่าเงื่อนไขในการให้ประกันตัวในครั้งนี้ใช่ไหมคะ
ไม่เกี่ยว คือจริงๆเนี่ยเดี๋ยวผมดู หลักก่อนว่าการจับกุมเนี่ยถ้าผู้ ต้องหาเนี่ย ไม่ให้ความร่วมมือแล้วก็แถมยังต่อสู้ขัดขวางเนี่ย เดี๋ยวจะ ต่อไปเนี่ยปปป.เนี่ยอาจจะมีการไม่ให้ประกันตัว นะครับเดี๋ยวอาจจะมีการให้ประกันตัวแต่ขอเป็นเคสไปดูตามความเหมาะสม จริงๆเราเคยพูดไว้ครั้งแล้วว่าต่อไปจะไม่ให้ประกันตัว แต่ดูเคสเนี้ยก็ยังไม่แสดงอาการอะไรและให้ความร่วมมือ ก็ถือว่าไม่ไรศาลออกมาหมายจับแล้วเดี๋ยวไปให้สู้กันศาล แต่เดี๋ยวเคสหลังเนี่ยมีการจับกุมแล้วเนี่ย ถ้าเคสไหนถ้าแสดงอิทธิพลหรือ ข่มขู่หรือไม่ให้การเป็นประโยชน์ต่อรูปคดียังอาจจะไปสร้างอะไรเนี่ยเดี๋ยวคงจะไม่ให้การประกันตัว เรานั่งคุยประชุมกันอยู่นะครับ
อืม
แต่ว่าหลักฐานค่อนข้างชัดเจนการปล่อยตัวออกไปแบบนี้มันเป็นเรื่องที่ดูย้อนแย้งกัน
ก็เข้าใจ ผมเลยบอก โยนไปทางมหาดไทยช่วยหน่อยรับลูกต่อหน่อยให้ออกราชการหรือให้พักราชการ ก็ดีหน่อยแต่เรื่องนี้เดี๋ยวจะมี ผมเชื่อว่าผมคุยระดับผู้ใหญ่แล้วเดี๋ยวจะมี การสั่ง
ค่ะ
ของผู้ว่าต่อมา
ค่ะ
คือสถานการณ์บางช่วงมันเวลามันไม่เหมือนกัน
ค่ะ
ช่วงนั้นผมจะเล่าให้ฟังนิดหนึ่งว่า มีเหตุยิงกัน ตายที่ อุทัยธานี นะครับก็ ยิงกันถึง3ศพ ในวงไฮโล แล้วก็มีบาดเจ็บอีกหลายคน ตรงนั้นน่ะเป็นกลุ่มหนึ่งของในอุทัยคือเขาเรียกว่ากลุ่มซากุระ อีกกลุ่มหนึ่งก็คือกลุ่มท่านชฎา
ค่ะ
สองกลุ่มเนี่ยเขาก็ไม่ลงกันเพราะฉะนั้น ผมไปสืบเลื่อนแล้วก็สามารถจับกลุ่ม ผู้ต้องหาที่ยิงคนที่ตายได้นะครับใช้อาวุธ M16
อืมของเขา
ก็เลยดำเนินคดีเสร็จแล้วก็เข้า จับกลุ่ม อดีตสส พรรคใหญ่พรรคหนึ่งแล้วกัน นะครับแล้วก็ มีจับกลุ่มผู้จ้างวานได้แล้วก็จับกลุ่มขยายผลจับกลุ่มฆ่าผู้ใหญ่บ้านได้ เสร็จสิ้นก็เลยมียุทธการถ้าใครจำไม่ผิดก็คือยุทธการสแกกังฟ้าสางที่สแกกังใช่ไหมมีการตรวจค้นปูพรม
ค่ะ
หลายสิบจุดจนได้ปืนอาวุธปืนเป็นจำนวนมากตรงนั้นอ่ะมันเป็น ท่านผู้จัดการตอนนั้นผู้จัดการที่ราชหนองหานพิทักษ์ก็ถือว่าเป็นการ ดำเนินการกับกลุ่มผู้มีอิทธิพลนะครับ เสร็จสิ้นตรงนั้นเสร็จเนี่ย มันก็ยังมีคาอยู่อีกกลุ่มอุทัยก็คือกลุ่มของท่านชฎา
ค่ะ
ก็เลยมีการตรวจค้น จับกลุ่มรถของท่านชฎา ตรงนั้นเนี่ยเมื่อวันนั้นเนี่ยมีการจับกลุ่มจับอาวุธปืนจับหลายๆอย่าง ก็ มันเป็นเรื่องของ พูดกันว่ามันเป็นเรื่องนโยบายของ รัฐบาลและผู้จัดการที่จะต้องประการปราบปรามผู้มีอิทธิพล ไม่อยากจะให้ ใคร ใช้อำนาจในการกดขี่ข่มเหงก็เลย เบรกทั้งสองกลุ่มไว้ เพื่อให้เดินหน้าแต่เบรกวันนั้นน่ะผมได้คุยกับท่านชฎานะครับได้คุยกันตรงๆว่าคุยกันแล้วก็
อืม
ผมว่าถ้าเป็นคนที่คุยคำสองคำรู้เรื่อง ไม่เขาเรียกไม่เกเรพอคุยสองคำรู้เรื่องแล้วปากรู้เรื่องโอเคจบ ก็เป็นการขอกันว่าก็ขอให้ อุทัยมันอยู่กันด้วย ไม่มีผู้อิทธิพล ท่านก็รับปากแล้วท่านก็ไปทำบุญแสวงบุญ แล้วก็ หายไปช่วงหนึ่ง
ค่ะ
นะครับ แล้วก็เงียบไปเลยใช่ไหม ท่านก็โทรมาคุยตลอดนะครับ คุยกันรู้เรื่องนะครับ ก็ถือว่าเป็นมิตรไมตรีที่ดีนะครับ ไม่ใช่ว่าโทรมาคุยตอนนี้เมื่อก่อนท่านเป็นสสหรืออะไรท่านก็โทรมาคุย
อืม
นะครับท่านแต่ถามว่าเราเคยไปมาหาสู่ไม่เคยนะครับ ก็ถือว่ามันเป็นงานในหน้าที่ เรื่องส่วนตัวเรื่องส่วนตัว เรื่องงานคือเรื่องงานแบ่งแยกกัน ท่านก็เรื่องส่วนตัวก็เรื่องตัว คือเรามองอย่างเดียวว่าถ้าเราไม่ไปรังแกท่าน โดยเอา อะไร เขาเรียกว่าไปใส่ความท่านอะไรพวกนี้รับประกันท่านไม่นั่นอยู่แล้ว แต่ถ้า
ค่ะ
เราทำไปในกรอบของกฎหมายอ่ะ ท่านรับได้
อืม
ท่านรับได้แล้วท่านก็มองว่าไปเลย
ค่ะ
แต่ถ้าไปรังแกท่านคนอย่างท่านชยาไม่ยอม นะผมรู้ว่าไม่ยอม มีปัญหาแน่แต่เราไม่รังแกนี่มันเดินไปด้วยข้อกฎหมาย มีคนมาร้องทุกข์ท่านเข้าใจเรื่องท่านก็เลยบอกว่าไปเลยครับ
อืม
ว่าไปเลย นะ
อืม
ก็คือเชื่อมั่นในตัวของท่านชฎาว่าจะไม่เข้ามายุ่ง
ผมว่าเขาท่านเป็นคนคุยรู้เรื่องนะ แล้วก็ รับปากกันนะครับ ก็คุยรู้เรื่องนะครับถ้าคนงี่เง่าอ่ะน่ากลัว แต่คนพอคุยรู้เรื่องแล้วเนี่ยคำสองคำมันก็จบนะครับ
อืม ค่ะ
ท่านเพียงแต่บอกว่า คุยกับผมอ่ะพี่ถ้ามันผิดก็พี่ว่าไปเลยนะ ผมไม่มีปัญหาเลยท่านเองไม่มีอะไร
อันนี้คือพูดหลังจากจับ
จับกุมท่านจะได้ไม่รู้อ่ะแต่ท่านจะได้บอกถูกจับผมไม่รู้ว่าเรื่องอะไรนะพี่อะไรพวกเนี้ยนะถ้ามันผิดพี่ก็ว่าไปเลยไม่เป็นไรครับ
อืม
ผมเข้าใจครับ
อืม
ในฐานะท่านก็ มีหน้าที่ในการปราบปรามผู้อิทธิพล ท่านก็คงไม่สบายใจในเรื่องนี้แหละนะ
ค่ะโอเค
ไม่มีเรื่องสาเหตุโกรธเคืองนะ
ค่ะ
กับผมกับท่านไม่มีส่วนตัว
ไม่มีเรื่องส่วนตัวนะ
มีอะไรคุยกันรู้เรื่องที่ไปตรวจค้นไปนู่นไปจับก็เพราะว่า มันมีงานมีหน้าที่จริงที่ต้องไป นะเราไม่ไปรังแกใครแต่ ตรงนี้เราไปเพราะงานและหน้าที่จริงๆ
เดือนหน้าจับใครดีคะ ท่านบอกว่าจะต้องมีเดือนละครั้งไหม
ก็อยากจะให้มีเดือนละประมาณสัก 2-3 ครั้ง
โอ้โห
เพื่อกระตุ้นสังคมเหมือนเราเอาไฟ ช็อตเข้าไปเรื่อยๆ กระตุ้นนักข่าวก็ช่วยกัน นะให้มันเกิดภาพอีกหน่อยภาพของการทุจริตคอร์รัปชันมันจะเริ่มเบาๆลง ตอนนี้จากเมื่อก่อนเนี้ย ต้องคุยแล้วข้อเท็จจริงนะมันยังไม่จบ
ค่ะ
ถามว่ามันยังมีอยู่แต่มันเบาลง
อืม
มันเบาลง การแก้ปัญหาคอร์รัปชันมันคงจะไม่จบภายในวันสองวันหรอกนะครับมันต้องได้รับความร่วมมือทั้งองคาพยพนะครับแล้วก็เราจี้ลงไปเรื่อยจี้เป้านู้นไปเรื่อยเป้านู้นไปเรื่อยเมื่อเราจี้ไปเรื่อยๆเนี่ยเดี๋ยวหน่วยงานนั้นหรือองค์กรนั้นก็จะปรับตัว ให้การเรียกร้องเนี่ย มันน้อยลงจนไม่มี
อืม
นะครับถ้าเราไม่จี้นะมันก็ยังคิดว่าเป็นธรรมเนียมเป็นประเพณี ที่ว่าเวลาคุณเดินขึ้นไป ในอำเภอ
ค่ะ
หรือเดินขึ้นไปในสถานที่ต่างๆที่จะเซ็นใบอนุญาตคุณได้เนี่ย คุณต้องจ่ายเท่านี้เท่านี้ แต่ถ้าคุณคิดว่า ตรงนี้มันเป็นการเอาเปรียบเอาท่านคุณมาแจ้งเจ้าหน้าที่ ผมยืนยันด้วย หน่วยงานของกองบัญชาการสอบสวนกลางหรือหน่วยงานตำรวจแห่งชาติ
ค่ะ
ผมยืนยันด้วยปวท.แล้วก็ปวช.เราแพ็ค กันทำงาน งั้นจะไม่หวงงานกันมีก็จะโยนเข้ามา ตำรวจก็มีหน้าที่ไปสืบสวนหาข้อมูลแล้วก็ถึงเวลา ก็มาวางแผนในการจับกุมกัน ตรงเนี้ย มันเป็นสิ่งยืนยันว่างานทุกอย่างเนี่ยมันเป็นไปตามขั้นตอนและวิธีการ แล้วมาโดยชอบด้วยกฎหมายแล้วไม่ได้รังแกใคร เพราะฉะนั้น ขอให้พี่น้องประชาชนไว้วางใจหน่วยงานที่กำลังทำงานอยู่ นะครับก็จะพยายามเดินหน้านะครับปราบปรามทุจริตตรงนี้ ให้ต่อเนื่อง นะครับถ้าคนไหนยังไม่รับความเป็นธรรมให้เข้ามา
อืม
นะครับท่านเห็นอยู่แล้วนะท่านอธิบดีอุทยานท่านนายอำเภอท่านนายกอบจ.ท่าน แม้จะเป็นลูกเขยท่านชฎา ก็โดนจับได้ทุกคนนะครับ
อืม
ท่านปลัดปลัดทั้งนายกทั้งหมดโดนมาเยอะแล้วนะครับเพราะฉะนั้น ก็จะบอกพวกเราทุกคนนะครับพี่น้องประชาชน อย่านิ่งอย่าเฉย กับเรื่องทุจริตคอร์รัปชันเพราะตรงนี้เป็นเรื่องใกล้ตัวท่านถ้าท่านยอมมันจะลุกลามบานปลายเป็นมะเร็งเนี่ยทำร้ายท่านไป เรื่อยๆเรื่อยๆแต่ท่านลุกขึ้นมาสู้เนี่ยมะเร็งร้ายเนี่ยมันจะได้หายลงนะครับท่านก็จะได้รับความสุขได้รับสิ่งดีๆกลับมานะครับเจ้าหน้าที่ยืนยันนะครับจะ ดำเนินการช่วยเหลือทุกคนนะครับที่เข้ามาให้การให้ข้อมูล แล้วก็ จะทำให้งานที่ท่านเกิดอุปสรรคเนี่ยผ่านไปได้ด้วยดีนะครับดูแลความปลอดภัยท่านนะครับ
ค่ะ